ในสมัยโบราณถ้ามีคนเสียชีวิตในเรือ จะจับมัดใส่หินถ่วงน้ำทำให้มีความเชื่อสืบต่อกันมา จนถึงปัจจุบันว่านกเป็นวิญญาณของผู้เสียชีวิต ห้ามทำร้ายหรือห้ามจับนกที่อยู่บนเรือมากิน ปัจจุบันมีกฎหมายทางทะเลควบคุม ถ้าเกิดการเสียชีวิตจะต้องเก็บไว้บนเรือและส่งกลับบ้าน แต่เรือวิ่งอยู่กลางทะเลยังไงก็ส่งกลับไม่ได้ ถ้าเป็นเรือสำราญจะมีช่องเก็บเป็นล็อกๆหรือโรงเย็น ถ้าเป็นเรือสินค้าจะเอาร่างใส่ถุงซิปล็อก แล้วเอาไปเก็บในห้องเย็นเก็บเสบียง ยังไงก็ไม่มีทางเลือกเก็บรวมกับเสบียงอาหารที่เรากิน ต่อมาขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการส่งร่างกลับบ้าน ในเมื่อเรืออยู่กลางทะเล ต้องเอาร่างลงที่ท่าเรือต่างประเทศ เพื่อจะส่งกลับทางเครื่องบิน ขั้นตอนเอาร่างลงจากเรือในต่างประเทศค่อนข้างยุ่งยาก ในเอกสารประกันต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด แต่บางบริษัทไม่ได้ทำประกันส่วนนี้ไว้ญาติต้องจ่ายเอง เคสที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง คู่สามีภรรยาโรเบิร์ตกับมาริลีนโจนล่องเรือสำราญ Celebrity Equinox หลังจากเรือออก สอง วันโรเบิร์ตหัวใจวายเสียชีวิต บริษัทปฏิบัติตามขั้นตอน ให้เลือกระหว่างส่งกลับที่ซานฮวนเปอร์โตริโก หรือเก็บร่างไว้ หก วันรอจนกว่าเรือจะกลับมาฟลอริดา มาริลีนเลือกอยู่บนเรือ หก วันจนเรือกลับฟลอริดา ระหว่างอยู่บนเรือ บริษัทก็ส่งนักจิตวิทยามาพูดคุยด้วยตามขั้นตอน จนเรือกลับมาถึงฟลอริดา ญาติมารับร่างโจน นอนอยู่ในห้องเก็บเครื่องดื่มร่างเริ่มเน่า ทางเรือแจ้งว่าโรงเย็นเสีย ต้องเอาใส่ไว้ในห้องเก็บเครื่องดื่ม ญาติฟ้องบริษัทเรือต้องจ่าย หนึ่ง ล้านเหรียญและบริษัทประกันก็ไม่รับผิดชอบ